สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มาพบกับเกมปริศนา by Yes iStyle ในวิชาภาษาอังกฤษ โดยเกมในวันนี้จะเป็นการเติมคำในช่องว่างในหมวดหมู่คำแสดงอาการ ให้ถูกต้องมีทั้งหมด สิบ ข้อ สิบ คะแนน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง
What are you doing?
I am.
หมดเวลาค่ะ เฉลย
Sweeping.
ปัดกวาด ข้อที่สอง
What are you doing?
I am.
หมดเวลาค่ะ เฉลย
Wiping.
เช็ด ข้อที่สาม
What are you doing?
I am.
หมดเวลาค่ะ เฉลย
Arranging.
จัด ข้อที่สี่
What are you doing?
I am.
หมดเวลาค่ะ เฉลย
Carrying.
แบก อุ้ม ข้อที่ห้า
What are you doing?
I am.
หมดเวลาค่ะ เฉลย
Drying.
ตาก ข้อที่หก
What are you doing?
I am.
หมดเวลาค่ะ เฉลย
Pouring.
ริน ข้อที่เจ็ด
What are you doing?
I am.
หมดเวลาค่ะ เฉลย
Pulling.
ดึง ข้อที่แปด
What are you doing?
I am.
หมดเวลาค่ะ เฉลย
Digging.
ขุด ข้อที่เก้า
What are you doing?
I am.
หมดเวลาค่ะ เฉลย
Planting.
ปลูกต้นไม้ ข้อที่สิบ
What are you doing?
I am.
หมดเวลาค่ะ เฉลย
Watering.
รดน้ำ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมปริศนาในวิชาภาษาอังกฤษ ความรู้ระดับชั้นประถมศึกษาทั้ง สิบ ข้อ น้องๆ ตอบกันถูกทั้งหมดกี่ข้อคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Yes iStyle เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ